สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรสองตัวบนชุดที่4นะมาได้จากสูตร B 2ชน B 3ชนสูตร B 4ให้ชมกันนะครับ เมื่อที่แล้วเข้ามา63นะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ที่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย56โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ สูตร B นะครับงวดที่แล้วมาจากไหนนะครับ เดินแล้วเดินมาอย่างไร เมื่อแล้วเดินมาจากสูตรนี้นะครับ สูตร B แยกจาก EP ที่แล้วเนาะ EP ที่แล้วมันชนได้ตัวเดียวเนาะชนได้2 2วันนี้จะแยกเป็น สูตร B ชนสูตร B สูตร C ชนสูตร C นะครับ มัน ที่แล้วชน7สูตรมันเสียวเหลือเกินเลยได้ตัวเดียว ไม่ชนเด่นและชนแต้มเนาะ ก็เลยต้องแยกเนาะ มันที่แรกก็ได้63นี่เนาะ มันออกอะไรนะ63นอนี่ ได้63ชน63นี่ ชน63นั่นเอง แยกออกเนาะ เอาวันนี้ชนอะไรวันนี้ชน3สูตรนะครับ ชน3สูตรก็9 8 6 5 2นะครับจะเรียงจากน้อยไปหามากหรือจากมากไปหาน้อยก็ได้เพราะมันยังไม่ปักหลักนะครับสามารถกลับตัวได้เราหาชุดตรงมาคัดให้มัน มาคัดอีกทีให้มันตรงเนาะมาชนอีกทีมันตรงนั่นเอง9มี1มี2มี3นั่นเองเขาเรียกว่าชน3สูตร8มี1มี2มี3นั่นเองชน3สูตรชน3แถวนั่นเอง3สูตร3แถว6มี1มี2มี3นั่นมา3แถวเรียกว่าชน3สูตรนั่นเอง5มี1มี2มี3มา3แถวเรียกว่าชน3สูตร2มี1มี2มี3ชน3แถวเรียกว่าชน3สูตรนั่นเอง3แถวเรียกว่าชน3สูตรนอกนั้นจะมีไม่ครบ3นั่นเองนะครับ เราวัดดวงคือวัดไปทาง3สูตรเราจึงไม่ใช้2นั่นเองเนาะ1 1มา2ทำไมแถวนี้ไม่มี1ใช่ นั่นเองยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้เนาะ เอาเฉพาะชนเด่น3สูตรเลยจะมาไม่มาแล้วก็ วัดว่ากันไปตามสูตรเท่านั้นนะครับสูตรมาอย่างนี้แล้วก็ทำไปอย่างนี้เนาะให้ชมกัน และให้ท่านผู้ชมเอาไป พิจารณาเอาเองนะครับว่าจะเลือกใช้สูตรไหน ชอบสูตรไหนนั่นเอง แล้วก็มีหน้าที่คำนวณให้ชมเท่านั้นนะครับ ชุดที่4ก็จับคู่ได้ตามนี้นะครับ เมื่อเราวิธีการจับคู่ เดี๋ยวให้มาดูที่มาก่อนเนาะที่มาของสูตร ที่มาของสถิติของสูตรเนาะ สถิติเราก็เขียนไว้ด้วยนะสำหรับสูตรหลัก ยกเว้นสูตรพิเศษเราจะไม่จดสถิตินั่นเองนะครับ สูตรพิเศษเราจะ ไม่จดสถิตินะจะเอาเฉพาะสูตรที่เด่นในที่มาแล้วเข้า นั้นหลุดเราก็คัดแล้วพักงาน2อย่าง คัดออกแล้วพักงานสำหรับสูตรพิเศษเนาะและคำนวณสดไปในตัว สูตรนี้จะคำนวณไว้แล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานี่เองเนาะ สูตรที่2ได้1 2 3 5 6 7 8 9 1 2 3 6 7 8 9เนาะงวดที่แล้วก็มา63เอง คือสูตร B เนาะ คือสูตร B สูตร B 2ก็คือสูตรที่2นี่เองเนาะ นี่คือสูตรนี่ก็แม่สูตรนั่นเองนะ วิธีการคำนวณแม่สูตรนี้ไปดูใน ตัวอย่างใน สูตรพิเศษนั่นเองบนและล่างคำนวณแบบเดียวกัน ที่มาเดียวกันเนาะ แล้วก็สูตร B2 คำนวณได้ ไป9 0 2 4 6 7คำนวณที่แล้วได้63เองเนาะ ไป9 0 2 4 5 6 7นั่นเองเนาะ ไป9 0 2 4 5 6 7 B3 ได้1 2 3 4 5 6 8 9 1 2 3 4 5 6 8 9เนาะที่แล้วก็ได้อยู่63นะครับ63แล้วก็ได้โชคอยู่นะครับสำหรับสูตรนี้ มาดูกันงวดที่นี้งวดนี้ว่าจะมีโชคหรือเปล่าก็ไม่รู้นะสำหรับสูตร C สูตร B เนาะ สูตร B2 B3 B4 เราจะแยกจากสูตรนี้แหละ แยกจากคลิปที่แล้วเนาะคือแล้วมันชน7สูตรมันได้ตัวเดียวเสียวสุด เราก็เลยมาแยกเป็นสูตร B สูตร C กันนะครับ แยกแล้วสูตร B แยกออกแล้วเป็นอย่างนี้เนาะ ใช้ เด่น10หน่วยบน A นะครับเด่นชนเด่น6 7 8 9 0ถ้าเข้ามาเหมือนเดิมนะงวดที่แล้วเนาะ6 7 8 9 0แล้วก็จุดไว้ดังนี้6 7 8 9 0ชน6 7 8 9 0ติด6 7 8 9 0เราจุดไว้นะครับ6 7 8 9 0ไม่ติด6 7 8 9 0 6 7 8 9 0ไม่ชนไม่ชนไม่ติดเอง แล้วก็สูตรในบน C นะถ้าติด0 1 3 4ก็จุดไว้เนาะ0 1 2 3 4แล้วก็จุดไว้0 1 2 3 4แล้วก็จุดไว้นั่นเอง0 1 2 3 4ติด0 1 2 3 4แล้วก็จุดไว้นั่นเองนะครับ ตัวนี้ชน7สูตรนะครับ แต่ไม่ชนเด่นไม่ชนแต้มเองเนาะ นี่จะเอาไว้เป็นตัวกันนะครับ เห็นกันแล้วในคลิปที่แล้วเนาะ แล้วก็แต้ม10หน่วยบนเด่นสุดวัดใจไปที่125นะครับอะไร แต้มหมายถึง2ตัวบนอะไรบวกกันแล้วได้125นั่นเองแล้วก็จุดไว้นั่นเองเนาะ จุดไหนบวกกันได้125แล้วก็จุดไว้1นะครับ อันนี้ก็1นะครับ125เราจุดไว้เลย125อันนี้2นะครับ1 125แล้วก็จุดไว้เลยนะครับ นี่ให้เป็นตัวกันแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกันนะครับ ไม่เด่นนะครับ เด่นสูตรเดียวเอง เด่นสูตร7โซน7สูตรเด่นตัวนี้โชว์เดียวแล้วก็ ไม่ชนเด่นไอชนเด่นสูตรเดียว เฮ้ยชนเด่นสูตรเดียวคือ2เองแต่ไม่สูตรนี้ไม่ชนเด่น ไม่มีชน เต็มก็ไม่ชน มา1ใน3มันเองเนาะ2 2แต่มาทั้ง7สูตรในพีที่เลี้ยวเนาะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าสูตรเข้ามาทั้ง3สูตรนี้เนาะ สูตรนี้มา1สูตรสูตรนี้มา1สูตรสูตรนี้มา3สูตรแล้วก็ สูตร ที่คัดเรามาทั้ง3สูตรนี้เนาะ สูตรเด่นแต้ม เด่น10หน่วยบนมาทั้ง3สูตรเนาะเด่น10หน่วยบน2สูตรแล้วแต้มมา2สูตร6สูตรนี้มานะ สมมติว่า6สูตรนี้เข้านะครับ6สูตรนี้เข้า จะมีชุดเดียวนะครับชน3สูตรนั่นเองจุด3จุด นอกนั้นจะไม่ถึง3จุดนะครับนอกนั้นจะมีจุด2จุดเท่านั้นเอง ชุดเดียวนะครับ สำหรับ EP นี้เนาะ มีชุดเดียว นั่นเอง คือชุดนี้นะครับ ตัวกันคือชุดที่2นี้นะครับคือตัวนี้นะสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ มีอะไรสูตรให้เลือกชมกันนะครับ ผมจะไม่ฟันธงว่าจะมาสูตรไหนแต่ จะติ๊กตัวเด่นมาให้เท่านั้นเอง แต่วันนั้นแต่ไม่ได้บอกว่ามันจะมาหรือไม่มานะครับ ว่ากันไปตามสูตรนะครับเอาให้มาก็ว่ากันไปตามสูตรเท่านั้น สองตัวบนชุดที่4ได้จากสูตร B นะครับ ชน3สูตร แล้วก็ชนตัวคัดอีก3สูตรก็ได้ตามนี้นะครับรวมกันแล้วเป็น6สูตรนะครับ ชนกัน3สูตรบวกอีก3สูตรเป็น6สูตรนั่นเองนะครับ ก็คำนวณได้ตามนี้นะครับชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีครับ